ใครจะซื้อ iPhone สิบหก ดูคลิปนี้เลย ก่อนจะพลาดรุ่นที่คุ้มที่สุดตอนนี้ สิบห้าPro สิบห้าPro Max นะคะ ยังไงก็คุ้มกว่า iPhone สิบหก ธรรมดาแน่นอน ในส่วนของหน้าจอนะคะ ได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro แรงเหลือๆ ใช้วัสดุไทเทเนียมด้วยนะ iPhone สิบหก ธรรมดา หน้าจอเริ่มต้น หกสิบ เฮิรตซ์ยังไงก็สู้ iPhone สิบห้าPro ไม่ได้ iPhone สิบหก ที่จะเปิดตัวมาเร็วๆนี้ ราคาเริ่มต้น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งราคาเดียวกันกับ สิบห้าPro ที่ร้านลำพูนไอทีเลยค่ะ ในราคาที่ใกล้เคียงกัน ได้ สิบห้าPro คุ้มกว่าเห็นเห็นๆทั้งเรื่องชิป กล้อง วัสดุ แบตเตอรี่ ลำพูนไอทีมีให้เลือกทั้ง สิบห้าPro สิบห้าPro Max สำหรับงบเหลือๆ iPhone สิบห้าPro ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone สิบห้าPro Max ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาที่ลำพูนไอทีคือดีมาก ใครอยากจัดรีบมาจัดเลยค่ะ